การมีน้ำใจ มันคือความต้องการของเราที่เราอยากจะช่วยอยากจะให้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มล้นไปทางที่แบบทำตามความคาดหวังของคนอื่นว่าคนอื่นอยากให้เราเป็นแบบนี้คนอื่นอยากให้เราช่วยตรงนี้ นั่นมันเริ่มไม่โอเคละแปลว่ามันอาจจะมากเกินไปในความแบบมีน้ำใจหรือความใจดีของเราอะไร
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของรายการพูดคุยค่ะแล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่อีฟสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องไม้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังเคยไหมคะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ปฏิเสธคนไม่เป็นเวลาที่มีคนมาขอให้เราทำอะไรบางอย่างด้วยความนิสัยขี้เกรงใจด้วยหรือบางครั้งการที่เราไม่ปฏิเสธคนก็สร้างความลำบากใจหรือว่าสร้างปัญหาอะไรให้กับเราเหมือนกัน วันนี้มาเลยจะมาชวนพี่อีฟพูดคุยเรื่องการที่เราเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ พอฟังเรื่องนี้แล้วพี่ว่าในใครหลายๆคน
อืม
เขาจะเจอเรื่องนี้กันอยู่เนาะคือจริงๆการที่เราแบบว่าปฏิเสธคนอื่น ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดจากการที่เรา มีความเชื่อว่าเราจะต้องรับผิดชอบ
อืม
ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เราจะต้องรับผิดชอบทุกๆคนเราจะต้องรับผิดชอบทุกๆสิ่งที่เป็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเงี้ยพอเรามีความเชื่อว่าเราจะต้องรับผิดชอบและดูแลคนอื่นๆมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเราไม่ค่อยจะปฏิเสธคนอื่นแต่มันก็ลำบากใจ
อืม
ที่จะบอกว่าไม่ทำได้ไหมใช่ไหมทีนี้แนวโน้มของการที่เราปฏิเสธคนไม่เป็นมันก็มาจากการที่เราอะต้องมองเห็นความสำคัญหรือความต้องการของคนอื่นมาก่อนความต้องการของตัวเองเสมอ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการปฏิเสธคนอื่นมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งมนุษย์เราทุกๆคนเนี่ยต้องการการพึ่งพา มนุษย์เราทุกคนต้องการการยอมรับและความรักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิเสธไม่เป็นเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่น่าเสี่ยงเลย
อืม
ที่จะต้องเสียความสัมพันธ์ตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องรับผิดชอบกับทุกๆอย่างที่คนอื่นมอบหมายให้รับผิดชอบทุกๆอย่างกับที่คนอื่นส่งให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นเราอาจจะต้องดูว่ามันอาจจะมาได้จาก2อย่างด้วยกันคือพี่ว่ามันมี2อย่างเป็นเพราะว่าอย่างแรกเลยคือคนที่ปฏิเสธไม่เป็นจากการที่เขาไม่กล้า ที่จะปฏิเสธมันก็คงเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่กับบางคนเนี่ยกล้าที่จะปฏิเสธแต่สื่อสารไม่เป็นแต่แสดงออกในรูปแบบอื่นๆเช่นไม่ทำ
อ
นี่ก็ปืฏิเสธเหมือนกันแต่ไม่พูดไม่สื่อสารและบอกออกไปอย่างตรงมาหรือว่าแบบ
ม
assertive ไม่ได้มันก็คงเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะพูดถึงได้ว่ามันควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้ามันมาจากการที่เราไม่กล้าปฏิเสธกับคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการที่ตัวเราเองแสดงออกอย่างการที่เราต้องอาสาทำทุกอย่างที่พี่นึกออกเนาะใครให้อะไรมาก็อ๋อเดี๋ยวทำให้ค่ะอ๋อได้ค่ะมันเป็นแบบเหมือนแบบผู้ให้เป็นมนุษย์ที่เป็นผู้ให้เพียงอย่างเดียวผู้ให้ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสุขเสมอไป
อืม อืม ต้อง
มันคงมีความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่อยากให้เข้าใจว่าการที่เขาปฏิเสธไม่เป็นไม่ได้แปลว่าเขาแย่นะ
อืม
แต่มันคือการที่ตัวเขาเองมองเห็นว่าเขายังต้องการการยอมรับและเขายังต้องการความรักจากคนอื่นมันก็เลยทำให้เขาเรียนรู้ว่าการรับผิดชอบทุกๆอย่างแทนคนอื่นมันคือสิ่งที่ทำแล้วเขาไม่ต้องเสียสัมพันธภาพตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าการที่เราเป็นคนไม่ปฏิเสธคนไปเรื่อยๆเราจะกลายเป็น
อือหือ
people pleaser ไหมคะ อะไรก็ได้อะไรก็ยอม
ก็มีโอกาสที่เราจะเรียนรู้แบบนั้นว่าการที่เป็นแบบนี้แล้วทุกคนดู
อืม
โอเคกับเราจังเลยทุกคนดูให้ความสำคัญกับเราจังเลยพอเราเรียนรู้แบบนั้นไปแล้วมันคือพฤติกรรมของการถูกวางเงื่อนไขว่าเราทำไป
อืม
เรายังได้อะไรบางอย่างกลับมา เราก็จะเรียนรู้ว่าเราต้องทำแบบนี้แหละเราถึงจะได้อะไรบางอย่างกลับมามันก็กลายเป็นแบบพฤติกรรมที่เราคุ้นชินแล้วเราก็จะทำมันอย่างที่เราแบบลืมนึกถึงด้วยซ้ำว่าใจเราโอเคหรือไม่โอเคค่ะ
ค่ะ อย่างถ้าตัวมายอะเป็นคนที่ขี้เกรงใจด้วยเลยบวกกันที่เราปฏิเสธคนไม่เก่งไม่เก่งด้วยอะค่ะ
ค่ะ อือหือ
อย่างเงี้ยเราต้องทำอย่างไรถึงจะพอดี
คือคนมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าความมีน้ำใจมันไม่ควรจะล้นออกไปมากเกินจนตัวเราเองเนี่ยต้องทุ่มเทมันทุกอย่างที่เรามีหรือเราต้องทำทุกอย่างเกินกว่าที่เรามีจนทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการทำตามความคาดหวังหรือความต้องการของคนอื่นไปแล้วการมีน้ำใจ
อืม
มันคือความต้องการของเราที่เราอยากจะช่วยอยากจะให้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มล้นไปทางที่แบบทำตามความคาดหวังของคนอื่นว่าคนอื่นอยากให้เราเป็นแบบนี้คนอื่นอยากให้เราช่วยตรงนี้ นั่นมันเริ่มไม่โอเคละแปลว่ามันอาจจะมากเกินไปในความแบบมีน้ำใจหรือความใจดีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการกำหนดขอบเขตของตัวเองเป็นเรื่องนึงที่ควรทำว่า
อืม
เราควรจะมีน้ำใจกับใคร มีน้ำใจในเรื่องอะไร ถ้าเราเรียนรู้ที่จะกำหนดขอบเขตกับเรื่องความมีน้ำใจของตัวเองบ้างเนี่ย เราจะค่อยๆปฏิเสธคนอื่นได้ง่ายขึ้น
อืม
เช่นเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนัก เราประเมินแล้วเราก็กำหนดขอบเขตว่าเรื่องไหนที่เราอยากจะช่วย เรื่องไหนที่เราอยากจะอาสา ถ้าเรามีขอบเขตของตัวเอง เราก็จะปฏิเสธอะไรที่มันอยู่เกินกว่าขอบเขตของเรา แล้วพอเราเรียนรู้ใหม่ว่าปฏิเสธบ้างมันก็ไม่แย่นี่
อืม
ปฏิเสธบ้างคนอื่นก็ยังอยู่ในชีวิตนี่ เราก็จะเริ่มแบบเป็นคนที่ปฏิเสธคนอื่นเป็น แต่ในขณะเดียวกันเรายังเป็นคนมีน้ำใจอยู่ เริ่มแบบอยู่บนพื้นฐานของตัวเองแล้วว่าเราต้องการช่วยเหลือคนอื่นนะ เราต้องการเป็นอาสาสมัครให้คนอื่นบนขอบเขตที่เราทำได้
อืม
ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ อืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือการที่เราต้องเริ่มสร้างขอบเขตให้กับตัวเราเอง
อือหือ
แล้วก็อันนี้ดีมากหนูชอบตรงที่พี่บอกว่า
ค่ะ
เราต้องช่วยเหลือให้ถูกคนแล้วก็ถูกเรื่องอะ
ค่ะอืม
คือเราอาจจะไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เนาะที่ต้องไปช่วยเหลือทุกๆคนแล้วก็ทุกๆเรื่องได้
อืม ค่ะ
อืม
สักพักหนึ่งเราจะเรียนรู้ว่าคนแบบไหนที่เราน่าช่วยสถานการณ์แบบไหนที่เราน่าช่วยพอเราเห็นแบบนั้นแล้วเราก็จะเริ่มรู้ว่าตรงไหนที่มันโอเคตรงไหนที่มันไม่โอเค
อืม อืม
เราก็จะได้เข้าใจโลกได้มากขึ้นว่าอ๋อเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมเหมือนที่น้องมายบอกว่าเราไม่สามารถรับผิดชอบทุกคนบนโลกใบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อืม ค่ะ พอมาทีนี้มายเริ่มอยากที่จะปฏิเสธคนแล้วแต่ว่ามายก็ยังอยากที่จะ คีปความสัมพันธ์ไว้อยู่เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำอะไรตลอดแหละ
อือหือ ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากที่จะปฏิเสธคนขึ้นมาเรากลัวว่าคนคนนั้นจะไม่เหมือนเดิมกับเราอะค่ะ
อืม อืมอืม
เราจะ how to เริ่มยังไงดี
ไม่มีใครเหมือนเดิมทุกวัน
อืม
เริ่มจากการฟังก่อน เพราะว่าไม่มีใครเหมือนเดิมทุกวันในที่นี้หมายความว่าไมค์วันนี้เป็นแบบนี้ไมค์พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เราสามารถเริ่มจากการรับฟังได้ว่าไมค์ต้องการอะไร ไมค์อยากได้การช่วยเหลือแบบไหน แล้วเราไม่ได้ปฏิเสธอย่างไม่มีน้ำใจเราสามารถปฏิเสธได้ด้วยการเสนอทางออกร่วมกันว่าตรงไหนที่มันสามารถแบบมีตรงกลางระหว่างกันได้ไหม
อืม
เราอาจจะบอกเหตุผลถึงความจำเป็นของเราหรือเราอาจจะบอกข้อจำกัดอะไรบางอย่างของเรา แล้วเราก็อาจจะบอกขอบเขตที่เราสามารถทำได้เพื่อให้อีกคนหนึ่งที่เขามาร้องขอ
อืม
ตัดสินใจได้ว่า เขายังอยากให้เราช่วยไหมแต่ถ้าเราเข้าใจแค่ว่ามันทำไม่ได้เลย เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธใครได้เลยเราก็จะ ไม่กล้าที่จะพูดมันออกไปแล้วก็กลัวที่จะเสียความสัมพันธ์เพราะ คนที่ปฏิเสธไม่เป็นเขาเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว
อืม
แต่การที่เราฟังความต้องการหาทางออกร่วมกัน เขามีหน้าที่ต้องตัดสินใจไม่ใช่เราอย่าลืมว่าสิ่งที่เขาเอามาให้เราช่วยมันคือปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่เหมือนเดิมหรือเขาจะเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นปัญหาของเขาอยู่นะคะ
เพราะเป็นตัวของเขาเองด้วยแล้วเราก็ทำในส่วนของเราดีที่สุดแล้วด้วย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามายปฏิเสธไปแล้วนะแต่เขาก็แสดงท่าที
อือหือ
ไม่พอใจหรือว่าไม่เหมือนเดิมกับเราเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เราจะมีวิธีดูแลรักษาจิตใจของเรายังไง ถ้าเราเป็นคนที่เห็นว่า
อืม
เอ้ยเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่เหมือนเดิมนะอืม
อืมอืมอืมเราต้อง ยอมรับก่อนว่าเราไม่สามารถรับผิดชอบคนทั้งโลกได้รวมไปถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วย
อืม
เราไม่มีทางรู้เลยว่าเรื่องเนี้ยที่เราปฏิเสธไปเขาจะรู้สึกยังไง หรือเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราช่วยเขาไปแล้วเขาจะรู้สึกกับเราดีจริงๆไหมเคยไหมอ่ะซื้อขนมให้ใครสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขาก็โอ้ดีใจมากแต่วันต่อมาแบบ
อืม
เริ่มเฉยๆแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถรับผิดชอบทุกความรู้สึก ไม่สามารถรับผิดชอบทุกคนบนโลกนี้ได้ ถ้าเราเริ่มเข้าใจแล้วเราก็จะได้ตั้งหลัก กับตัวเองได้ว่า การที่เราทำแบบนี้แม้คนหนึ่งคนเปลี่ยนไปหรือคนหนึ่งคนต่างออกไปเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้
อืม
แล้วเขาเองเขาก็มีหน้าที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของเขาที่ รู้สึกแย่จังเลยที่ไม้ไม่ช่วยแล้วรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกโกรธมากเลยเขาก็ต้องไปจัดการส่วนของเขา ถ้าสมมติว่าเขาโกรธมากเลยที่วันนี้เราไม่ช่วยเขาเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเราช่วยเขาตลอด ความโกรธนั้นเป็นของใคร
อืมของเขาไม่ใช่ของเรา
ความโกรธนั้นมันยังคงเป็นของเขาและถ้าเขาจะโกรธโมโหหงุดหงิดจากการที่เราไม่ช่วย
อืม
เขาเองนั่นแหละที่เขาจะทุกข์ด้วยตัวของเขาเองพี่ว่าถ้าเราหันกลับมามองจริงๆแล้วเนี่ยการปฏิเสธไม่ใช่เรื่องที่แย่การเปลี่ยนแปลงไปของใครสักคนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าอย่างการที่เราปฏิเสธใครแล้วอยู่ๆเขาเปลี่ยนไปมันก็สะท้อนให้เห็นตัวตนบางอย่างที่มีของคนคนนั้นว่าอ๋อ
อืม
แปลว่าจริงๆเขามองเห็นเราเป็นเพียงเครื่องทำงานบางอย่างให้เขาเท่านั้นเอง แต่พี่มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เราได้พูดหรือเราได้ปฏิเสธอะไรไปแล้วใจเรารู้สึกอะไรหรือเรากำลังแบบรู้สึกอะไรไปกับการที่เราทำแบบนั้นอันนั้นมันคือเรื่องที่สำคัญกว่าแล้วเราจะได้กลับมาดูแลใจของเราได้แต่ถ้าเราไปดูที่สารตั้งต้นว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเราควรฮีลใจตัวเองยังไงหรือดูแลใจตัวเองไงมันตั้งต้นแบบนั้นเราไม่มีทางที่จะแบบดูแลใจตัวเองได้เพราะเราเอาใจเราไปผูกติดกับการเปลี่ยนแปลงของเขา
อืม
แต่เราไม่ได้สังเกตตัวเราเองมากกว่าว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงหลายๆคนที่ปฏิเสธไม่เป็นแล้วเริ่มปฏิเสธจะเริ่มรู้สึกผิด
อืม
ลองตั้งคำถามต่อว่าผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เราได้เสนอทางออกไปแล้ว ได้ตัดสินใจไปแล้วแล้วเราผิดแบบนั้นจริงๆไหมหรืออันนี้คือการตกลงร่วมกันแล้วแล้วเราก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าควรจะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นใครเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มันควรเป็นเขาใช่ไหม
อืม อืม
ถามว่าเรามีส่วนผิดไหมในเรื่องนี้มีเพราะมันทำให้เขาเดือดร้อนที่ต้องเอางานกลับไปทำเองแต่เราผิดอย่างนั้น100%คนเดียวไหม
อืม อืม
มันก็คงไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องฟังเสียงของตัวเราเองให้มากๆด้วยว่า เราอยากที่จะทำจริงไหมหรือว่าทำไปแล้วเราจะ
ค่ะ
รู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากขึ้นไหม
อืมค่ะ
วันนี้นะคะไมค์ก็ได้ชวนพี่อีฟมาพูดคุยของเรื่องคนที่ไม่กล้าปฏิเสธคือตัวไมค์ก็เป็น คนคนนั้นเหมือนกันแต่ว่าไมค์จะวิธีที่พี่อีฟบอกไปค่อยๆปรับใช้กับตัวเอง
อืมอืม
หรือว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะที่เคยคิดว่าส่วนใหญ่อาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้
ค่ะ
หรือว่ามีวิธีที่จะแบบเอ้ยเราจะปรับตัวปรับจูนของเรายังไงดีก็สามารถมาแชร์กันได้
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะไมค์ก็ขอบคุณพี่มากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android